โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับชาว YouTube ครับผม นี่ เดินทางมาถึงแล้วครับใกล้จะถึง หน้าปากบ่อแล้ว เดี๋ยว เสี่ยเบียร์น่าจะโค้งไม่พอหรือเปล่าครับตรงนี้ เลยวนรถกลับมาดูก่อนครับ รถลงก่อนครับ ไล่นู่น มีอยู่ครับตรงไปเลยเด้อ อ้าว นี่ครับเมื่อกี้น่าจะ โอ้กิ่งไม้ก็เยอะครับพี่น้องเดี๋ยวเราขับรถตามไปครับ พอดีเมื่อกี้ผมไปก่อนครับ ทาง เลี้ยวมันแคบครับ แกน่าจะเลี้ยวยากครับก็เลยวนรถกลับมาดูครับนี่ เดี๋ยวขับรถตามดากนี่แหละ นี่ก็ต้องขอบคุณเสี่ยเบียร์ครับที่สละเวลามาย้ายรถให้ครับหลังเลิกงานนี่ ก็ราคาเป็นกันเองครับนี่ทีมงานเราสุดจัดเลย นี่ก็ย้ายมาลงหน้างานปากบ่อครับประมาณ 500-600 เที่ยวนะพี่น้องแล้วก็ตอนเช้าน่าจะทำงานชั่วโมงก่อนครับ ตอนเช้านี่เสี่ยสนจะให้6ล้อนะครับไปรุมอยู่กับเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยก่อน ส่วนเจ้ายักษ์เขียวของเราก็จะ ทำงานชั่วโมงก่อนครับ ทำงานชั่วโมง พอทำงานชั่วโมงเสร็จก็ ลุยกันเลยครับ6ล้อน่าจะแบ่งทีมวิ่งครับ ไป2ทางเลย โอ้ฝุ่นก็หลาย โอ้หอยตะลุ่ม แหม <coughs> โอ้ ฝุ่นจัด ไม่เป็นไรครับเพื่อพี่น้อง FC ได้ชมครับผมสู้ <coughs> มองรถแทบจะไม่เห็นเลย โอ้ โอ้ โอ้ย หัวหน้า ใกล้จะถึงแล้วครับมองไปเห็นแหลมๆแล้ว โอ้หกล้อหายไปไหนหมดอ้อไม่มีใครมา อยู่เฝ้ากับเสียคิดเลย คืนนี้ก็จอดนอนกันก่อนครับตอนเช้าก็แยกย้ายกันไปเลือกตั้งครับ ห่วย โอ้สงสัยน่าจะเอาลงตรงนี้ครับ ลงตรงนี้บอกหัวหน้าเดี๋ยวผม ลงตรงนี้นี่ เดี๋ยวถอยก่อน น่าจะพ้นแล้ว โอ้เจอฝุ่นก็ ว่าชะลวฝุ่นเลยอะ <laughs> เอาไว้แก
เป็นไรเอ็งถ่ายคลิป
ขับตามเมื่อกี้ฝุ่นหอยตะลุมเลยอะ
แรง
แรงจัดประหลัดบอกเลยใช่ไหม
ยกอะ ยกเลยยกแบบไหนครับ ฮะโอ้ยอยู่ว่ะเลย โอ้ลง วัวกันโอ้
<laughs> คิดถือกล้องให้พี่เบียร์
ชื่อไหน นู่นไปนู่น
<laughs>
ไม่ ยังไม่ได้ถอดบันไดออกเลย
โอ้โหคันหัวเลย
ขึ้นไปขึ้นมากลัวมันงอขี้เกียจทำไง
ครับ
แรงจัดครับคันนี้
เย้
จัด
เนี่ย
<laughs> สุด
ร้องไห้เลยตอนนี้เองนอนแบบร้องไห้ทั้งคืนเลยพรุ่งนี้ตะซูนมาบอกกูอยากได้รถเทรลเลอร์
โอ้อยากได้แล้ว
ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นสูตร <laughs> ว่าลงก็ยากอีก
ใหญ่มากเลยครับ ได้คัน แตกเนี่ย แตกก็ แตก แต่ว่าแตก
ใหญ่
หัวเอ้ย JCM
นู่นช่างตอนกำลังออกอยู่เลยเห็นไหม ไหนดูกล้องแกหน่อยชัดไหม แล้วห้องเขาสว่างกว่า แต่ของแกชัด
เดี๋ยวให้พี่เบียร์แกเอาลงให้ครับเรายังไม่ชินรถ
สายมึนไม่กล้าครับ
ไม่กล้าใส่เบอร์เลย
ใจไม่ถึงอ่ะ
ถ้าเป็นเทเลอร์ตัวเอง
<laughs>
ครับคนนี้ไม่ค่อยแข็งเลย ครับครับ นั่นแหละไม่ถนัดนะ
นี่น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ20บ่20 ตัน อ่ะ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่เบียร์เสียเบียร์เอาลงให้ครับนี่ ย่า นำเด้อ
มีที่เปิดไฟอีกอันหนึ่ง
มาสะดึกเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าผมกลับไปทันเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สด เจ้า JCM ให้ดูครับช่างกำลัง ประกอบอยู่เลยครับ เสริมเหล็กอยู่ โอ้ น่ากลัว มืดครับมองยากด้วย โอ้ เลย โอ้ มอไซค์เราจะพ้นไหมเนี่ย น่าจะพ้นอยู่ครับ โอเคครับ ลงอย่างปลอดภัยแล้วครับนี่ก็ถึงที่หมายครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลั่นกันครับได้ลั่นกันแน่นอน ปากเบาะ อ๋อ ใส่อยากลองครับอยากลองระบบ โอ้ เสียเบียร์ลองแล้วครับ เดี๋ยวเรามาถามเสียเบียร์กันครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะเย้ แก้วเลย ไฟ
เดี๋ยวกลับไปบ้านนอนร้องไห้เหมือนกันแหละ
<laughs> ก็
เช้ามาบอกพ่ออยากได้รุ่น8นะ ไม่ไหวเลย เอา2,000เอาค่าน้ำมัน2,000ครับผมไม่เป็นไรครับ
แรง
รถไหนนี่ที่พี่
นี่
ตรงนี้ปากบอดตรงนั้น ไปตรงนั้นเลย ไป ว่างานเยอะแท้
งานเยอะเท
เดี๋ยว ไม่ไหวเลยนี่
<laughs>
โอ้ตายเลย แอบจอมปากบอกก่อน เดี๋ยวลบก่อน
กลับรถตรงนี้ได้เลยครับพี่
โอเค แล้วเจอกัน
ครับผม ขอบคุณครับ ไปบักหำเอา เอ๊ะเสียเบียร์เรียบร้อยแล้วครับ โอ้เดี๋ยวน้ำหมดก่อน โอ้โหตะลุมเลยอะแรงอะแรงจัดอะ เสียคิดว่าแรงมากเลย เดี๋ยวคืนนี้เราก็พักอาศัยกันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่เก่าเวลาเดิมครับ มันก็จะมืดหน่อยนะพี่น้องเพราะว่า เนี่ยมันก็ค่ำแล้วด้วย เวกแมคโครอะ เลยครับเลย เลยเลย โอเค อ๋อ จ้อยโอ้ อ้าว จอดตรงนี้บ่
เข้ามาเลย
มาเลยครับมอเตอร์ไซค์ครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับนี่ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยนะพี่น้อง นี่ ไปรอเสียเบียร์มาขนให้ครับ ขอบคุณไปยังเสียเบียร์ด้วยครับขอบคุณครับผม
รถดำ มา อ๋อ เอาไปรถอะไร เดี๋ยวไปให้รถดำมา
อ๋อ
พ่อ
ว่า
ไปไหนไม่ได้แล้ว <laughs> นอนบ่ออย่างเดียว
รถดำไม่มีใครมาหรอกมั้ง
ทำไม
กลับบ้านหมดแล้วมั้ง
อ้าวใครกลับ
ไม่รู้
นายพ่อว่าเอี่ยวกับเติมอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวพี่ต้อมมา โอเคครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ